บางทีสิ่งที่เรากลัวว่าทำไม่ได้ กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังรักสิ่งนี้อยู่แค่ไหน นี่คือคุณคุมะหมีสีขาวแก้มชมพู ที่แพมเพิ่งวาดเสร็จไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาอาจจะดูเงียบๆเรียบๆ แต่จริงๆแล้ว เขาเกิดจากเสียงในใจที่ดังมากเลยค่ะ แพนแพมเคยทำสติกเกอร์ไลน์เมื่อหลายปีก่อนนะคะ ชุดแรกในปี สองห้าห้าเก้า และชุดสุดท้ายในปี สองห้าหกสี่ แล้วก็หายไปเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าการทำสติกเกอร์มันเหนื่อยมาก ชุดหนึ่งใช้เวลาทำ สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะคะ บางทีก็เป็นเดือน พอเริ่มทำทีมไลน์ที่ใช้เวลาเพียงแค่วันเดียว แพมก็ไม่อยากกลับไปทำสติกเกอร์อีกเลยค่ะ แต่ปีนี้กลับมาอีกครั้ง เพราะแพมอยากจะลองก้าวข้ามความคิดที่บอกตัวเองว่า การทำสติกเกอร์มันยาก มันนาน เราทำไม่ไหวหรอก แพมให้เวลาตัวเอง สี่ วันนะคะ แค่ สี่ วันแล้วก็วาดหมีตัวนี้ขึ้นมาด้วยความตั้งใจทั้งหมดที่มี เขาคือหมีที่ใจเบาๆไม่พูดเยอะ แต่คอยอยู่ข้างๆในวันที่รู้สึกหนักๆค่ะ เขาไม่ได้พูดปลอบใจเก่งนะคะ เขาแค่ยิ้มบางๆ แล้วก็คอยอยู่ข้างๆอย่างไม่ตัดสิน เหมือนสิ่งที่แพมแพมอยากให้คนใช้ รู้สึกเวลาส่งสติกเกอร์นี้ในแชทให้ใครสักคน ทุกภาพแพมวาดเองทุกเส้นเลยค่ะ ในเวลาเพียงแค่สี่วัน ที่ใจอยากทำมากที่สุดในรอบหลายปีแพมส่งคุณคุมะเข้าประกวดสติกเกอร์ไลน์ในปีนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณคุมะมียอดดาวน์โหลดเกิน สี่พัน ครั้ง แพนแพมก็จะได้มีโอกาสไปญี่ปุ่น ในฐานะคนที่ทำสติกเกอร์แล้วมีคนใช้จริงๆ ฟังดูเล็กมากใช่ไหมคะ แต่สำหรับแพมมันคือ ความฝันที่เคยคิดว่าไปไม่ถึง ถ้าวันไหนคุณส่งสติกเกอร์คุณคุมะให้ใครสักคน แพมอยากให้คุณรู้ว่ามีบางคนที่อยู่หลังภาพนั้น วาดมันขึ้นมาด้วยใจเบาๆ ที่อยากอยู่ข้างๆคุณเหมือนกันเลยค่ะ สติกเกอร์ไลน์ชุดนี้ชื่อว่าคุณคุมะ หมีใจเบาๆ เปิดให้โหลดในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะ ถ้าคุณอยากมีเพื่อนในแชทที่ไม่พูดเยอะ แต่คอยยิ้มให้คุณทุกครั้งที่เปิดดู คุณคุมะรอคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ